เจ้าเดี๋ยวน้องเบนจะเก็บมาฝากไปแบ่ง ให้เปื่อนนะเจ้าให้น้องน้องเบาเอาไปหมดเลย
ได้ ได้สอง สามลูก
มันอย่าว่าแกเลยก็ตัวนี่
นี่ลูก
นี่เจ้าฟักเขียวโอ้แกใหญ่จัดใหญ่ละ
เอาหวังเนาะ
นี่เจ้าฟักเขียว
เก่งได้แล้วนี่
เดี๋ยวผูกแกงใส่ไก่เฮ้ย สวัสดีเจ้ามาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้าวันนี้น้องเบญ กับคุณสามีมาโลกเก็บมาฟักนะเจ้าฟักเขียวเจ้านี่ นี่เจ้าน้องเบญปลูกฟักเขียวไว้หลายตีนะเจ้า ปลูกไว้หลายสายพันธุ์ขนาด พันธุ์ยาวก็มีได้ละกะ
หนึ่งลูก โอ้นี่กำลังออกนี่
ฮะ
กำลังออก
นี่เจ้า ฟักเขียวมันแก่นมาใหญ่เจ้าว่าตัวเนาะ
อืมอันนี้อันนี้แหมแบบหนึ่ง มีอยู่สองพันอ่ะ
นี่ มีหลายพันธุ์นะเจ้า
นี่
ปลูกมันบอกมีตีปลูกผสมผสานกันเนี่ย
ปลูกก่อน
นี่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 อันนี้อันนี้เป็นฟักอะไรอย่างก็ตัวนี่
อันนี้เห็นแบบหนึ่ง
แหมพันหนึ่งเลย
กำลังออก
นี่จะฟักเขียวน้อย
นี่ลูกนี่ เก็บเลยบอก
เออเก็บเลย
นี่
นี่จะฟักเขียว ไอ้ตัวมันมันมีพันธุ์นี่อย่างเดียวก็เป็นอย่างว่าพันธุ์นั่นมาวะ
สามหน่วย
นี่เจ้าอันนี้เป็นคอกหมูขุนนะเจ้าน้องเบญก็ทุกๆปีน้องเบญก็จะปลูกฟักเขียวแถวนี้แหละเจ้าปลูกให้มันเลื่อยตามคอกนะเจ้า นี่เจ้าปลูกตามคอกหมูไปเลยนะเจ้า
ลูกลูก
แหน
นี่
เอาไปแปลงเจี้ยงอย่างแกนี่
บอพูดเห็นลูก
แหน
ไหนวะ
พอแล้วก็ตัว นี่
ถึงเอา
อันนี้ฟักเขียวยาวเลย มันมีหลายสายพันธุ์นะเจ้าน้องที่น้องเบญปลูก
นี่ โอ้เห็นลูกนี่
นี่เจ้า แกใหญ่ก็
โอ้เนี่ยลูกนี่สองลูกอ่ะ
เห็น มันอย่าว่าแกเลยก็ตัวนี่
นี่ลูก
นี่เจ้าฟักเขียวโอ้แกใหญ่จัดใหญ่ละ
เอาหวังเนาะ
นี่เจ้าฟักเขียว
เก่งได้แล้วนี่
เดี๋ยวผูกแกงใส่ไก่เฮ้ยเด้อ
สองลูกสามลูกในผมลูก
ก็ ในพอล็อกแกนี่ไงอยู่ นี่เจ้า น้องเบญปลูกหลายสายพันธุ์นะเจ้าเนาะ โอ้ตัวยำแล้วเนี่ย นี่นี่นี่ นี่โอ้นี่ก็มีออกนี่แล้วเหรอ
โอ้ อืม
เนี่ย
ได้แล้ว
ตัวหญ้าก็อันนั้นมันหลายเนาะมันก็เลยบอกออกเนาะมันผสมก็หญ้า
ย่ำบ่อยได้
ย่ำน่ะตัวย่ำหันโต๊ะหันแกนน้อยหันแกนหนึ่งอะไป
ลูกเนี่ย
พอแล้วเนาะ
เนี่ยแก่สุดแล้ว
ฮะ
ลูกนี่แก่สุดแล้ว
เอาไว้เอาไว้อันนี้อย่างแกนนะ แกงเจี้ย เจ้าน้องเบญก็จะปลูกข้างห้วยแบบนี้นะเจ้าทุกๆปี นี่เจ้า ฝนตก กำลังหายไหมนะเจ้า น้องเบนก็อยู่ใกล้ธรรมชาติแบบนี้แหละเจ้า ใกล้น้ำห้วยนะเจ้าเนาะปลูกมาฟักกับปลูกใกล้น้ำห้วยแบบนี้เลย นี่ นี่เจ้าปลูกข้างๆห้วยข้างคลองแบบนี้นะตัวเนาะ อากาศดีขนาดเลย
เกือบไปหมดละ
พักกำลังงาม
เกือบไปหมดละตะกี้
พอนี่ อันนี้เจ้าน้ำห้วยปัดไป เคลียร์มาฟักหายไปน้อยนึงแล้วนะเนาะ นี่เจ้าตะกุเตียนี่ล้ามมาดึงเพศนะเจ้า แต่ฟังโปด หายไปหลายละตัวนี้ก็ออกแหมแนวอะ
สี่ลูกละ มาฟังนี่ลำกว่าก็
โอ้โห พันไหนบ่ฮู้ล้ำกว่านี่เจ้าเดี๋ยวน้องเบนจะเก็บมาฝากไปแบ่ง ให้เปื่อนนะเจ้าเอาไปหมดเลย
ได้สองสามลูก
ไปเลยมันตึงออกไปแล้วปะเต๋อกินไปเจตันไง
ลูกใหญ่เบาก็
เบาอะเพราะแล้วเขา บอกว่าบ่ใครปอมักอีหวะ
ก็
เออถามเอาหลายก็เอามาสองแก้นสามแก้นก็ปอบ่ต้องมาหลายว่ะบ่ปักอีหวะ เอามาฟัก เดี๋ยว
ในสามหน่วย
มันบ่แก่นบ่แก่เนาะ
จะเยี่ยลำนี่
กะ
อืม
อันนี้แก่แล้วมันเริ่มมนแล้วเนาะแต่มันแก่นน้อย
อันอันเนี้ย พันมันไปยี่
กะ
ยอดยอด อันนั้นพันยาว
อ๋อ
มีสองพันอ่ะอยู่อยู่ในเนี้ย
สองพันอยู่ด้วยกันแหละ
แต่อันนี้ออกก่อน
อ๋อกะ อันนี้อันนี้อย่างอันนี้นี่ปลูกน้อยสุดนะเจ้าแหมตีปลูกหลายเลยนี่เนาะ ปลูกไว้หลายตีฝากและคลิปนี้น้องเบนก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้าน้องเบนขอตัวลาก่อนเด้อเจ้าสวัสดีเจ้า บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าเจ้าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปให้จิ๊บเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจ ให้น้องทำคลิปต่อไปบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเจ้า